Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอมนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษเนาะ เดี๋ยวเรามาทวนคำศัพท์กันเลยค่ะ คนแรกคือ คุณพ่อ คุณพ่อภาษาอังกฤษคือ dad dad D A D dad แปลว่าคุณพ่อนะคะ ต่อไปค่ะ คุณพ่อก็ต้องมีคุณแม่ใช่ไหม คุณแม่ภาษาอังกฤษนะคะ mom mom M O M mom แปลว่าแม่นะคะ ต่อไปค่ะ คุณปู่คุณตาใช่ไหมอ่ะคุณปู่คุณตาภาษาอังกฤษอะไรคะ grandpa grandpa G R A N D P A grandpa แปลว่า คุณปู่คุณตานะคะ ต่อไปค่ะ คุณย่าคุณยายใช่ไหมลูก คุณย่าคุณยายภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะ grandma grandma G R A N D M A grandma แปลว่าคุณย่าคุณยายนะคะ คนต่อไปค่ะ คนนี้คือใครเอ่ย พี่ชายหรือน้องชายใช่ไหม พี่ชายน้องชายภาษาอังกฤษใช้คำว่า brother brother B R O T H E R brother แปลว่า พี่ชายหรือน้องชายนะคะ ต่อไปมีพี่ชายน้องชายแล้วต้องเป็นพี่สาวหรือน้องสาว พี่สาวน้องสาวภาษาอังกฤษใช้คำว่า sister sister S I S T E R sister แปลว่า พี่สาวหรือน้องสาวนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ยเด็กๆวันเกิดก็ต้องมีขนมเค้กใช่ไหม ขนมเค้กภาษาอังกฤษเลยคะ cake cake C A K E cake แปลว่าขนมเค้กเนาะ ต่อไปค่ะ เป็นลูกโป่งใช่ไหม ลูกโป่งที่ลอยได้เนาะ ลูกโป่งภาษาอังกฤษเลยคะ balloon balloon B A L L O O N balloon แปลว่า ลูกโป่งนะคะ ต่อไปค่ะ มีวันก็ต้องมีของขวัญเนาะคนร่วมงานเอามาให้อย่างเงี้ยเนาะ ของขวัญภาษาอังกฤษเลยคะ present present P R E S E N T present แปลว่าของขวัญนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนประโยคคำถามกันเนาะ อ่ะ Who is he ใช้ถามใครเอ่ยผู้หญิงหรือผู้ชายคะ Who is he ตัวนี้ ถามผู้ชาย แปลว่าเขาคือใครเนาะ ส่วน who is she ล่ะคะ Who is she เอาไว้ถามผู้หญิง แปลว่าเธอคือใครเนาะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ มาดูค่ะ who who แปลว่าใครนะคะ is ลูกแปลว่าได้สามอย่าง เป็นอยู่คือนะคะ he เหรอลูก he แปลว่าเขาที่เป็นผู้ชายนะคะ she ล่ะคะ she ว่าเธอที่เป็นผู้หญิงเนาะ อ่ะ เราถามได้สองแบบ ผู้ชายถามได้ who is he ผู้หญิงถามได้ who is she เนาะ ต่อไปคำตอบก็ตอบได้สองแบบเหมือนกันนะคะ ถามด้วย who is he ก็ตอบได้ he is ตามด้วยบุคคลอย่างเช่น he is my grandpa he is my grandpa นะคะ เขาคือคุณปู่คุณตาของฉันนะคะ ถ้าถามด้วย who is she ก็ตอบได้ she is ตามด้วยบุคคลอย่างเช่น she is my grandma she is my grandma นะคะ แปลว่าเธอคือคุณย่าคุณยายของฉันนะคะ he แปลว่า เขาที่เป็นผู้ชาย she แปลว่า เธอที่เป็นผู้หญิง is แปลว่า เป็นอยู่คือนะคะค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้ครูมีใบงานเป็นใบงานออนไลน์เนาะ ก็คือให้หนูเข้าไปที่ลิงก์นี้นะคะ แล้วก็พบกับใบงานใบนี้ขึ้นมาเป็น worksheet 3 who is he เป็นใบงานที่ 3 เนาะ มาดูช่องแรกค่ะที่ครูชี้ ช่องแรกเป็น name name คือให้ใส่ชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยลงไปนะคะ ให้ใส่ชื่อเล่นพวกหนูเนาะ แล้ว class C L A S S class แปลว่าชั้นเนาะ ให้ใส่ g จุด one slash ตามด้วยห้องอย่างเช่น ถ้าหนูอยู่1/2ก็1/2ก็ใครอยู่1/1ก็1/1ใส่ลงไป เมื่อใส่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะตรงนี้เราสามารถเลื่อนคำมาใส่ให้ตรงกับรูปของคนคนนั้นเนาะ อ่ะ มาดูค่ะ คำแรกกับกรอบสีเหลืองวงรีตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด6คำ มาดูอันแรกคือ grandpa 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 คือคุณปู่คุณตานะคะ อ่ะ มาดูวงรีที่2คือคำว่า mom mom M O M mom แปลว่าคุณแม่นะคะ ต่อไปค่ะวงรีอันที่3คือ sister sister แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวนะคะ ต่อไปค่ะคำที่4 dad dad D A D dad แปลว่าคุณพ่อนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ห้า brother brother ก็คือพี่ชายหรือน้องชายนะคะคำสุดท้ายค่ะเด็กๆ grandma grandma แปลว่าคุณย่าหรือคุณยายเนาะทีนี้ค่ะในใบงานของหนูให้ดึงลากเนี่ยวงรีตรงเนี้ยให้มาตรงกับคนที่ตรงกับรูปภาพอ่ะดูคนแรกค่ะ คนแรกคือใคร เขาบอก this is my คนนี้คือใครคะเด็กๆ มีคำว่า grandpa mom sister dad brother grandma ทีนี้คนนี้เป็นผู้ชายใช่ไหมคำว่าผู้ชายที่แปลว่าคนนี้เป็นเพศชายก็มีคำว่า grandpa dad แล้วก็ brother คนนี้คือใครคะ ผมสีขาวๆมีอายุแล้วคือ grandpa นะคะ หนูก็ดึง grandpa มาใส่เลยนะคะ ลากมาใส่เลยเนาะ This is my grandpa นี่คือคุณปู่หรือคุณตาของฉันนะคะอ่ะ มาดูคนที่สองค่ะเด็กๆ คนที่สอง คนที่สองเขาบอกว่า this is my จุดๆ มี grandpa ก็ต้องคู่กับ grandma นะคะ อันนี้ครูขีดค่าไว้ เพราะครูใช้ไปแล้วเนาะครูจะได้ไม่งงนะคะ grandma คนไหนคือคำว่า grandma คำนี้ใช่ไหมคำนี้ คำนี้ คำนี้ หรือคำนี้คะ คำนี้เนาะอ่ะใส่ grandma ลงไปค่ะ This is my grandma แปลว่า เธอคือคุณย่าหรือคุณยายของฉันนะคะใช้ไปแล้วสองคำเหลืออีกสี่คำเหลือคำว่า mom sister dad แล้วก็ brother อ่ะคุณปู่กับคุณย่าเขาแต่งงานกันใช่ไหม มีลูกหนึ่งคนมาเป็นคุณพ่อของเรานะคะ คือคนนี้เห็นไหมลูก เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเส้นโยงลงมาข้างล่าง คนนี้คือคุณพ่อนะคะ เขาบอกว่า this is my จุดๆคุณพ่อภาษาอังกฤษอะไรคะเด็กๆคำว่า dad นะคะ เข้าไหนคือคำว่า dad ติ๊กตอกติ๊กตอกคือคำนี้เนาะใส่ dad ลงมาเลยค่ะ This is my dad. This is my dad แปลว่า นี่คือคุณพ่อของฉันนะคะเราได้คุณพ่อแล้ว คุณพ่อเมื่อเป็นเด็กแล้วโตขึ้นมา ก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะคะ คือเป็นคุณแม่ของเราเนาะ เป็นคุณแม่ของเราใช่ไหมคะอ่ะคำว่าคุณแม่ภาษาอังกฤษอะไรนะ mom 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 ใช่ไหมอ่ะคำว่า mom อยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้คุณลืมขีดค่าคำว่า dad อ่ะคุณขีดก่อน เหลือ mom sister แล้วก็ brother คำว่า mom อยู่คำที่ไหนคำที่สองตรงนี้ใช่ไหมคะ ใส่ mom ลงมาเลย This is my mom. This is my mom แปลว่า นี่คือคุณแม่ของฉันนะคะ ครูขีดค่าคำว่า mom ด้วย เหลือ sister กับ brother นะคราวนี้ เมื่อคุณพ่อคุณแม่แต่งงานกันเสร็จ มีลูก ออกมา3คนนะคะ มีคนนี้เป็นผู้ชาย คนนี้เป็นผู้หญิง และคนนี้ก็คือตัวเรา This is my เอ้ย this is me ก็คือตัวฉัน นี่คือฉันนะคะ This is me แปลว่านี่คือฉันนะคะ คุณพ่อคุณแม่มีลูก3คนเนาะ ก็จะมีดูคนนี้เหมือนคนโตสุดนะคะ ถ้าไล่ตามเลขก็คนนี้โตสุด คนนี้รองแล้วคนนี้คนสุดท้าย เราเป็นเด็กน้อยกันเนาะ เป็นน้องคนสุดท้องเลยนะคะ อ่ะ มาดูเลข5ค่ะ เป็นผู้ชายก็คือพี่ชายของเรา พี่ชายภาษาอังกฤษใช้คำว่า sister ได้ไหม ได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะต้องใช้คำว่า brother อ่ะ brother คือคำนี้ค่ะเด็กๆอ่ะใส่ brother ลงไป ใส่ brother เสร็จครูขีดอันนี้ก่อนครูจะได้ไม่งงเนาะ This is my brother. This is my brother แปลว่านี่คือพี่ชายของฉันนะคะ นี่ได้แล้วเหลืออีกหนึ่งคำคำสุดท้ายคือ sister ก็ใส่ลงมาเลยค่ะ This is my sister. This is my sister นะคะก็คือนี่คือพี่สาวของฉันนะคะ นี่คือพี่สาวของฉัน เย่เราครบแล้ว เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ครูให้เรากดไปที่คำว่า finish ตรงนี้นะ เห็นไหมคะปุ่มสีฟ้า กดตรงนี้เสร็จแล้ว ก็มันจะขึ้นหน้านี้มา มันจะมี2 choice อันแรกคือ check my answer ก็คือให้เช็คคำตอบว่าเราทำถูกไหมนะคะ และอันที่2 email my answer to my teacher ก็คือ ให้ส่งคำตอบไปหาครูของคุณนะคะ ครูของฉันน่ะ ก็คือครูให้เราคลิกไปที่ตรงนี้ พอคลิกไปนี้เสร็จใช่ไหมคะ มันจะขึ้นแถบอันนี้มา มีสี่เหลี่ยมสี่ช่องนะคะ อันแรก enter your full name ก็คือให้ใส่ชื่อจริงนามสกุล ใส่อังกฤษหรือไทยก็ได้ค่ะ ส่วนอันที่สอง group level ก็คือให้ใส่ชั้นลงไปค่ะ ก็คือใส่ G 1/1 G 1/2 นั่นเองค่ะ ต่อไปที่3 school subject school subject แปลว่าให้ใส่วิชา English ค่ะคำนี้ G E N G L I S H นะคะ ใส่ English ไปที่ช่อง 3 เมื่อใส่ครบ3สี่เหลี่ยมนี้แล้วก็อันสุดท้ายค่ะเขาบอกว่า enter your teacher's email or key code ให้ใส่เป็นอีเมลของครูหรือใส่โค้ดของครูค่ะ แต่ทีนี้ครูให้ใส่โค้ดเพราะว่าอีเมลครูยาวมากเนาะ ให้ใส่โค้ดนี้ลงไปค่ะ คือ YN7Z48HHR5H นะคะ ให้ใส่โค้ดเนี่ย ตัวสีชมพูเนี่ยลงไปนี้ พอใส่ครบ เราต้องใส่ครบทั้ง 4 ช่อง มันถึงจะส่งไปที่ Account ของครูนะคะ ถ้าใส่ไม่ครบมันจะไม่ขึ้นนะคะ พอใส่ครบแล้วก็กดคำว่า send S E N D ก็คือส่งมาที่ครูแล้วนะคะ โอเค วันนี้เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเข้าใจไหมเอ่ย วันนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับครอบครัวเนาะ เป็นแบบว่า เป็นในใบงานก็จะเป็นแบบโยง เป็นเหมือนเขาเรียกแผ่นภาพต้นไม้นั่นเองค่ะ เราได้รู้ว่า ต้นตอคนแรกคือใคร คนที่2 3 4 คือใครนั่นเองเนาะ ทีนี้เรารู้จักครอบครัวกันแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เข้าใจไหมเอ่ย หากไม่เข้าใจตรงไหนสามารถไลน์มาที่ไลน์ส่วนตัวของครูนะ ชื่อ Line Power M นะคะ Thank you for listening ขอบคุณมากนะคะที่ตั้งใจเรียนเนาะ อย่าลืมทำในใบงานออนไลน์ของครูแล้วก็ส่งมาที่ Account ครูด้วยนะคะ หากใครยังไม่ส่งเดี๋ยวครูจะแจ้งครูประจำชั้นให้เนาะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ กินร้อนช้อนกันล้างมือสวมแมสกันออกจากบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ See you later. Bye bye.